เรียกได้ว่าเราแทบจะไม่มีโอกาสอะไรต่างๆในชีวิตเลยดีกว่า1 ปีนี้เราจะไม่เจอพ่อเลย
ชีวิตผู้หญิงหลายคนพังเพราะผู้ชาย แต่กับเธอคนนี้พังเพราะเรื่องกินครับ กินน้ำอัดลม กินทีต้องขวดลิตรเท่านั้น กินพิซซ่าทีเป็นถาดถาดทำให้น้ำหนัก 75 กิโลพุ่งไปถึง 105 กิโลฮะ ชอบใครก็ผิดหวัง เหนื่อยง่าย เข่าไม่ดี เธอรับจบหมดครับ แต่จุดเปลี่ยนของเธอที่ทำให้เธออยู่กับร่างนี้ไม่ได้คือ การถูกปฏิเสธการเข้าทำงาน เพราะอ้วนเกินไป ไปพบกับเธอคนนี้ฮะ พู่กันคนแปลงร่างครับ ว้าว 105 จากวันนั้น
ค่ะ
จนตอนนี้เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ประมาณ 65 average ค่ะจะ
65
แต่ว่าเคยลงไปต่ำสุดน่าจะประมาณ 58 ค่ะ
40 กว่าโล
ประมาณ 45 โลค่ะ โดยประมาณ
โอ้โห แล้วตอนจริงๆ แล้วเป็นคนน้ำหนักเยอะอยู่แล้วไหมคะตั้งแต่เกิด
ใช่ค่ะ น้ำหนักเยอะมาตลอดเลยค่ะ อ้วนมาตลอดเลย
ตอนนั้น 105 กิโลใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ที่บอกว่าชอบดื่มน้ำอัดลมก็ต้องเป็นลิตรพิซซ่าก็ต้องถาดหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่จาก
ค่ะ อ๋อ
75 ขึ้นไป 105 กิโล
ประมาณ 2 ปีค่ะ ก็คือทำงานด้วย ทำงานดึกด้วยอะไรด้วย แล้วก็เวลาเราเครียดเวลาเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยการกินค่ะ
ก็กิน
กินทุกอย่างที่เราอยากกิน เราไม่ได้สนใจว่าเราจะกินมากกินน้อย คือเราอยากทานอะไรเราทานเลย ไม่ดื่มน้ำเปล่าด้วย <laughs> ดื่มน้ำอัดลมแทนน้ำเปล่าค่ะ
ไม่ดื่มน้ำเปล่าด้วย โอ้โห ก็เลยพุ่งขึ้นไป 105 เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตยากไหมตอน 105
ลำบากมากๆเลยค่ะพี่บอย คือเรียกได้ว่าเราแทบจะไม่มีโอกาสอะไรต่างๆในชีวิตเลยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรัก หรือว่าการใช้ชีวิตของเราสุขภาพของเราก็เสียด้วยลำบากมากค่ะ มีบางทีเดินขึ้น BTS อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรารีบเราวิ่งอย่างเงี้ย เป็นลมก็มีค่ะ คนต้องแบบแบกเราไปนั่งที่คนท้อง
ถามจริง
จริง
ก็คือด้วยความที่น้ำหนักเยอะ
แบบอ้วนมาก ใช
ก็เล่ยวิ่งแล้วจนเป็นลม
ใช่ วินมอเตอร์ไซค์คือแบบส่ายหัวไม่รับเลยค่ะในชีวิต
เป็นผู้หญิงที่ใช้คำว่าปฏิเสธได้เปลืองมากถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างปฏิเสธเรื่องอะไรบ้าง
โดนปฏิเสธเรื่องงานก็คือมีโอกาสได้เข้าไปสัมภาษณ์สมัครงานที่บริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งเลย เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ แล้วก็เราเองอะค่ะผ่านทุกด่านเข้าไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น Presentation ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเราเหมือนได้เข้ากรุ๊ปและหลังจากนั้นเราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเราก็คือโดนเตะออกจากกรุ๊ปไลน์คนเดียวเลย ใช่
โหแรง
ไม่ได้คำอธิบายอะไรทั้งนั้นเลย แต่ว่ามีพี่ค่ะทำงานในนั้นก็เลยไปถาม HR
อ่าฮะ
เขาก็บอกมาว่าด้วย personality ของน้องเขาไม่ผ่าน
เสียใจไหม
มากเสียใจอะรู้สึกว่า
เราคาดหวังกับงานนี้มาก
ใช่เราแค่รู้สึกว่าบางทีความสามารถที่เรามีมันไม่พอกับสังคม ออกพอเป็นพิธี
อื
<laughs> มีสมัครฟิตเนสค่ะ
ม
คือมีหลายฮึบอยู่ เราเองก็เป็นหนึ่งคนที่เริ่มต้นเป็นร้อยร้อยครั้งเหมือนกัน แบบครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแหละที่ลดน้ำหนัก
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
อืม
ทำได้ประมาณเดือน2เดือน แล้วก็แบบอ๋อเหนื่อยจังเลย ไม่ชอบวิ่งลู่วิ่งเหนื่อยล้มเลิก
อืม ทำอย่างนี้อยู่นานไหม
นานค่ะ เรียกได้ว่าตลอดชีวิตเลยละกัน
ไม่เสียดายเงินเหรอไปสมัครไว้แล้วไม่ยอมไป
เสียดาย <laughs> พ่อก็คือไม่คุยด้วยแล้ว เรื่องความสวยความงามพ่อคิดว่าไม่น่าจะทำได้แหละชีวิตเนี้ย พ่อพูดกับเราเลยว่าแบบก่อนป๊าตายอ่ะอยากเห็นลูกสาวผอมไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ย
โห
สักครั้งในชีวิตแบบอยากเห็นลูกเป็นคนปกติทั่วไปได้ไหม
โมเมนต์นั้นรู้สึกไง
จี๊ดในใจอยู่ค่ะ เสียใจอยู่ค่ะ ที่แบบเราทำให้พ่อเราเครียดขนาดนี้เลยเหรอ แล้วพ่อก็รู้ว่าเวลาเราเจอเรื่องอะไรแบบนี้มาเราก็แบบกลับบ้านไปร้องไห้อะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงทั้งสุขภาพทั้งจิตใจเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มีฮึบเดียวในใจคือขนมที่มีในห้องทั้งหมดอะค่ะ ทิ้งหมดเลย
อืม
ไม่ทานเลย แล้วก็ออกกำลังกายจากลู่วิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเดินเลย เราลงมาจากลู่วิ่งแล้วทำไมเรามึนหัวจังเราไม่ชอบอะไรเงี้ย
อืม
เริ่มเดินช้าก่อนค่ะ
อืม
ค่อยๆเริ่มเดิน เพิ่มวันละ10นาที วันแรกได้10นาทีเองค่ะพี่บอย
โอเคอย่างน้อยๆก็ได้เริ่มนะ
<laughs> เหนื่อยมากเลยค่ะ ใช่
อย่างน้อยๆก็พาตัวเองขึ้นไปอยู่บนลู่นะ
10 นาที 10 นาทีเราไปส่องกระจกทำไมฉันไม่ผอมลงเลย
เราเป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> 10 นาทีมันจะลงได้ยังไงเธอแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
จุดเริ่มต้นถ่ายรูปตัวเองในกระจกทุกวัน
อืม
มองตัวเองในกระจกทุกวันค่ะ
ชั่งน้ำหนักทุกวัน
ชั่งน้ำหนักทุกวัน ตื่นเช้ามาชั่งแล้ว พอมันมี1โลแรกที่ลดลงไปอ่ะพี่บอย เรารู้สึกว่าหุยมันยังลงได้เลยอุ้ยแบบน้ำหนักลงนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมเริ่มสนุกกับมัน
เริ่มสนุกแล้วโลที่2โลที่3อุ้ยฉันผอมหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย จนก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนเราเห็นร่างกายตัวเองแบบเปลี่ยนแปลงจากรูปที่เราถ่ายทุกวันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ไปเจอใครเลยนะคะ ไม่ไปเจอพ่อไม่ไปเจอเพื่อน ทำอยู่ประมาณเกือบปี
เพราะว่า การมีสังคมเนี่ยเราต้องไปกินนะ
ใช่ <laughs> เราเห็นรูปร่างตัวเองอะเราจับพุงตัวเอง เราจับแขนตัวเอง รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไม่ได้ เราจะสวยแบบในรูปได้ยังไงอะแบบคนอื่นๆดาราทั่วไป หรือว่าคนสวยๆเดี๋ยวนี้เยอะมาก เรามองเขารู้สึกว่าชีวิตนี้เหมือนเราต้องถอดร่างออกไปอะเราถึงจะเปลี่ยนได้ เราจะถอดร่างตัวเองออกไปยังไง มันทำไม่ได้ เราต้องตายเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คืออุปสรรคใหญ่ในชีวิต
อืม
เราก็โทรไปร้องไห้กับเพื่อนกับพี่อะไรอย่างเงี้ยตลอด
อืม
แต่เราก็คือไม่มีทางเลือกอื่นไงคะพี่บอย
อืม
เราอาจจะคิดว่าเราทำไม่ได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆพอเราลองทำไปมันก็มาเรื่อยๆนะ มันก็เริ่มเห็นผลลัพธ์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะ
ถ้าลงไปประมาณ 45 โลก็ใช้เวลาเราตั้ง target เลย เราเป็นคนตั้ง target ทุกเดือน เดือนนี้เราจะเห็นเลข 6 เดือนนี้เราจะเห็นเลข 7 แล้วแต่เราใช้เวลา 1 ปีเท่านั้นเลยค่ะ เราตั้งเป้าเลยว่าเราจะแปลงร่างใน
โหเก่งมาก
1 ปีไปหาพ่อ 1 ปีนี้เราจะไม่เจอพ่อเลย
แล้วหลังจากที่1 ปีที่ไม่เจอพ่อแล้วไปเจอพ่อ คำแรก moment แรกที่คุณพ่อบอกคือ
พ่อพูดไม่ออกค่ะ คือมองเราแล้วแบบหน้าพ่อคือแบบเหมือนจะร้องไห้ แต่ก็พูดไม่ออก
โอ้
แต่แค่ตบบ่าแล้วแบบ
โอ
แค่เนี้ย
้เป็นสิ่งที่คุณพ่ออยาก
คือมองหน้ากันแค่นั้น ใช่
แล้วเป็นไง feel ดีไหม
โอ้โหร้องไห้
หลังจากที่เราแบบเปลี่ยนร่างตัวเองอะจาก 105โลลงมาแบบ60อะ
อะค่ะ ค่ะ
มันหายไป40กว่า50โลเลยนะ
ใช่ใช
เป็นยังไงบ้างฮะหลังจากที่เราแปลงร่างตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว
่ ควรคิดว่าโลกใจดีกับพู่กันเยอะขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสังคม การใช้ชีวิตวินมอไซค์อะไรต่างๆ เขาไม่ได้ปฏิเสธพู่กันแล้ว หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่เวลาไปซื้ออะเราเข้าร้านเสื้อผ้าปกติไม่ได้แน่นอน
อืม
เสื้อผ้าสวยๆที่อยากใส่ก็ไม่มีทางได้ใส่แน่นอน ตอนนี้ก็คือแบบอยากใส่อะไรเราใส่ได้
อยากจะเข้าร้านไหนเข้าเลย
อยากจะเข้าร้านไหนเราก็เข้าเลย อยากทำอะไรเราก็ทำ แล้วก็ส่องกระจกดูตัวเองก็มีความมั่นใจมากขึ้น กล้าถ่ายรูปมากขึ้นเวลาไปในสถานที่ที่สวยๆ
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเมมโทรศัพท์เป็น1 เทราไบต์นะ
<laughs> ยังคง maintain ตัวเองในการออกกำลังกายให้ดีที่สุด แล้วก็เลือกทานอาหารมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนเราอาจจะทานไม่เลือกเลย เดี๋ยวนี้เราอาจจะเลือกทานมากขึ้น
ของทอดของมันขนมหวานเค้กเคิร์กคุกกี้ยังทานไหม
ค่ะ ยังทานนะคะ ยังทานเป็นคนปกติ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถลดของที่เราชอบไปได้ตลอดชีวิต เราอยากมีความสุข
อืม
เพราะความสุขของเราคือการกิน
อืม
เพราะฉะนั้นเราแค่วันไหนที่เราทานเยอะ เราแค่ต้องเอามันออกไปในการออกกำลังกาย
อืม อืม
แค่นั้นเอง
นี่คือหนึ่งแรงบันดาลใจของคนแปลงร่างฮะมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังจะลุกขึ้นมาแปลงร่างตัวเอง
ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเราเองเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะออกกำลังกาย ไม่ว่าจะกินอะไรก็ตาม อยู่ที่ใจอย่างเดียวเลยค่ะ อย่าคิดว่าตัวเองเปลี่ยนไม่ได้ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ไม่ว่าร่างกายของเราตอนนี้จะเป็นแบบไหน ไม่ว่าแขนของเราจะใหญ่แค่ไหน พุงของเราจะใหญ่แค่ไหน มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน ถ้าคุณมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ตั้งใจอดทนสู้ วันหนึ่งคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนค่ะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ สู้ค่ะ